ข้าวอินทรีย์ตอนแรกแล้วก็ตกกล้าก่อนจ้ะรอให้ต้นกล้ารอประมาณ 25 วัน แล้วค่อยเอาไปปักดำ ดำระยะห่างประมาณ 40 เซนติเมตร เพื่อต้องการแสง ให้เข้ามาหาต้นข้าวของเราให้ต้นข้าวเราอุดมสมบูรณ์ จะไม่เกิดโรคแก่ต้นข้าว แล้วจะมีช่องให้กุ้งหอยปูปลาเล่นสนุกตามธรรมชาติของ สัตว์ค่ะ เหตุที่ทำข้าวอินทรีย์เพราะว่าแต่ก่อนคนโบราณเขาก็ทำข้าวอินทรีย์เนาะเราก็อยากอนุรักษ์ข้าวอินทรีย์ไว้ แล้วก็เห็นแต่ก่อนคนโบราณเขาทำอินทรีย์กันเขาก็ได้ผลเหมือนกัน พอเราลองกลับมาทำดูมันก็ได้ผลจริง ๆ ได้ข้าวเยอะเหมือนเดิม คุณภาพข้าวก็ดีเหมือนเดิม หรือว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ ความรู้สึกในการกินข้าวอินทรีย์ก็คือทำให้คุณภาพข้าวยังเหมือนเดิม คือกลิ่นหอมรสชาติก็หอมนุ่มเหมือนเดิมเหมือนคนโบราณเขาทำกันค่ะ หุงใส่หม้อดินค่ะ ด้วยการต้ม ต้มได้ข้าวมันขึ้นมานิดหน่อย พอเราเอาลิ้นแตะดูแล้วพอเราก็รินน้ำออก แล้วก็เอาถ่านให้เหลือไฟอ่อนๆ แล้วก็ไปตั้งอีกทีหนึ่งข้าวก็จะขึ้นหม้อแล้วก็จะสุกเริ่มปรับเปลี่ยนจริงๆก็พศ62แรกๆเราก็กังวลว่าเอ๊ะการทำอินทรีย์เราจะได้ข้าวเยอะเหมือนเดิมไหมแต่พอเรามาปรับเปลี่ยนเรารู้วิธีแล้วเราก็ มาทำมาปรับได้ปีพศ62มันก็ได้เยอะกว่าเดิม คุณภาพข้าวก็ดีกว่าเดิมคือหอมหอมเหมือนข้าวโบราณมันจะเป็นแบบเดิม